ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำผัด กระเพราเนื้อนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เราซื้อเนื้อเป็นชิ้นนะคะเพื่อนแล้วก็เอามาสับเองนะคะ ก็จะสับประมาณนี้นะคะเพื่อนแล้วแต่ชอบเนาะเพื่อนๆชอบแบบไหนก็ สับสับกันไปตามใจชอบกันแล้วกันค่ะเพื่อนๆก็มีกะเพรานะคะหลักๆของเราเนาะ วันนี้เราจะทำแบบผัดแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะคะเพื่อน ก็กระเทียมแล้วก็พริกแดงสดนะคะเพื่อนอันนี้หอมหัวใหญ่ แล้วก็จะมีพวกซอสปรุงรส ปรุงตามใจชอบนะคะเพื่อนๆวันนี้เราจะมีเชฟ วี ไอ พี นะคะ ยืมตัวมาผัดกระเพราเนื้อให้กินนะคะเพื่อน เดี๋ยวก็รอเชฟลงมือก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ โอ้ย <laughs> สะดุ้งเลย <laughs> โอ้ โห ตากล้องตากล้องสะดุ้ง <coughs> โอ้ย นี่ค่ะ สูตรเชฟ วี ไอ พี นะคะตากล้องสะดุ้งเลย <coughs> โอ้ยขอโทษนะคะเพื่อนค่ะ อันนี้เขาจะ สูตรไม่เหมือนเรานะคะเพื่อนเขาจะใส่ เป็นพริกกระเทียมแล้วก็กะเพราลงไปทอดก่อนเนาะ แล้วก็เพิ่มน้ำมันหอยเพิ่มน้ำมันหอยนะคะ
กดเจ๊
ก็เพิ่มน้ำมันหอยนะคะเพื่อนแล้วก็จะใส่เนื้อลงไปนะคะเพื่อนอันนี้เนื้อเราสับแล้วนะคะ ใส่ไปเลย โอ้ เราจะทำแบบลูกทุ่งลูกทุ่งกันนะเพื่อนๆค่ะ โอ้จะไปแสบตัวไหมเนี่ย นี่ค่ะเพื่อนๆ
เอา
สูตร
ก็ไม่ใส่กะเพรา
เชฟวี ไอพีนะคะ ค่ะแล้วก็จะมาเติม หัวหอมหอมหัวใหญ่ค่ะเพื่อน หอมหัวใหญ่นะคะ ใส่ซอสปรุงรสนะคะเพื่อนโอ้ลม
ซีอิ๊วดำไม่มี
มี
นะ
ใส่ซีอิ๊วดำด้วยเหรอ
จะใส่ไปละ
ค่ะก็เติมซีอิ๊วดำลงไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆ สูตรเชฟ วี ไอ พี นะคะไม่ไม่สูตรของเรานะคะ คนละสูตรค่ะ เติมกะเพรานะคะเพื่อนๆนะ เอาแค่นี้เหรอ
แล้วเดี๋ยวก็เผ็ด
หืมเอาอีกสักหน่อยไม่ได้เหรอ ไม่เผ็ดหรอกมั้ง ขอ
ชิมดูยังว่าไม่เผ็ดนะ
ไม่เผ็ดหรอกขออีกสักหน่อยหอมๆหนูชอบกินกะเพราเยอะ พัดลมพัด พัดลมพัดไม่รู้ว่า จะได้ยินเสียงหรือเปล่า โทรศัพท์เสียงไม่ค่อยดี โอเคโอเค ตามใจขอ ไฟร้อนมากเลย อือหือ น่าอร่อย อืมสวยมากเลยไข่ดาว กะเพราต้องคู่กับไข่ดาวนะคะเพื่อนๆ
พอเราจะต้องย้าย และอยากจะจบแล้วก็อยากจะไปด้วย ไม่ได้อยากอยู่ เราพูดมาคือหูเรา
ค่ะเพื่อนๆค่ะสำหรับกะเพราเนื้อเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆหอมน่าอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆมีไข่ดาวด้วยนะคะเพื่อน พร้อมไข่ดาวนะคะเพื่อนค่ะ